ภูเขาฟูจิเดี๋ยวคุณย่าถ่ายรูปภูเขาฟูจิหน่อย ตรงนี้เลยอ้าวเปิดอันแรกเลย เปิดเลยเปิดเลย ใครอยากกินอันไหน เอาพี่ บอกพ่อข้างในมานะโอเคอ่ะโอ้มาสองเล่มพอ โอเค อ่ะคุณย่า น้องปุ๊กปิ๊กคุณพ่อ วันนี้มา รับปริญญาปามาทาน เส้น ราเมงภูเขา
เป็นราเมงครับผม
มีเส้นไหม
มีครับผม มีเส้นมีผักครับ
อ่ะ เอาเส้นนี้
เอาเป็นธรรมดาหรือใหญ่ครับผม
ชุดหนึ่ง เอาธรรมดา
ครับผมข้าวซังเคอรี่หนึ่งข้าวสองนะครับผมข้าวซังโชยุข้าวซังโชยุธรรมดาหนึ่งข้าวซังเคอรี่หนึ่งนะครับราเมงข้าวซังมิโซะตัวนี้หนึ่ง นะครับ แล้วก็มิโซะชาชูเล็กหนึ่งนะครับมีข้าวผัดหนึ่ง
เออแต่มาแค่
น้องจำได้เนาะไม่ต้องจดเลยสุดยอด
เครื่องดื่มไปดีครับผม น้ำเปล่าชาเขียวเย็นชาเขียวร้อนครับโค้กคาปูชิโน่
เอาน้ำเปล่าดีกว่า
น้ำเปล่า
ได้ครับผม ชาเขียวเย็นหนึ่ง อันนี้คารามิโซะครับผม
ชื่ออะไร
อันนี้โชยุครับ
โชยุโอ
1 นาทีเหมือ้นกันนะครับอย่าเพิ่งจับฝาโดนหม้อโดนควันนะครับ
โอเค
ไม่น้ำจับไหนมันไม่น่าน้ำจับ
ควันออกไหม ก็บอกว่ากี่นาทีนาทีเหรอ อย่าเพิ่งจับนะร้อนแล้วเราจับยังไงอ่ะจับไม่ได้นะ โอเคอ่ะ เดี๋ยวคุณย่ามากินอาหารญี่ปุ่นเนาะ คุณย่ามากินอาหารญี่ปุ่น
มีแต่พักกันหน่อย เอานี่นะ
เอายังเนี่ยเปิดยังไงไม่รู้เนี่ย
เขาเปิดให้หรือเปล่า เดี๋ยวเลย
ก็มาเปิดให้นะ
ไหมครับ
อันนี้แกงกะหรี่ของผมของพี่โอเคเอาแต่แกงกะหรี่
ครับ ได้ครับผม
ไม่น่าจะใส่หมดนะ
รอ1 นาทีนะครับ เดี๋ยวผมมาเปิดฝาให้นะครับ
โอ้ยรอ1 นาทีเดี๋ยวเปิดฝาให้
ได้หรือบางนี่เด้อ
เดี๋ยวก็เปิดฝาให้นี่กะหรี่ของคุณพ่อ
กะเหรี่ยง
โอ้ย
ขอเปิดตัวนี้ก่อนนะครับ
ได้
มันร้อนเหรอรู้เหรอจับมาได้ป่ะ
โอ้โหกินเป็นกันหรือเปล่าเด็กๆมาครั้งแรกเนาะ โอ้โห
นี้ทานได้เลยนะครับ
ผมทานได้เลยทานได้เลย
ดีนะวะ
ฮะ
เปิดให้เราอีก
เอาของน้องปิ๊ก เดี๋ยวก็ปรุงให้ ตัวนี้เรียกว่าอะไรของคุณปิ๊กเนี่ย
อันนี้เป็นข้าวตังโชยุครับผม
เหมือนกันนู่นเลย
ตัวซีอิ๊วญี่ปุ่นนะครับ
เอาเหมือนกันโอเค ใส่น้ำ
ระวังโดนควันนะครับร้อนนะครับ
โอเค ทานได้แล้ว ชุดนี้ทานได้แล้วเนาะ
ครับผมเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคโอเคอ่ะของนี้ ของพ่อทานเรียบร้อยแล้วอีกหน่อยนึงโอ้
เอาร้อยคนอื่นดีกว่า
ใส่อีกหน่อยนึง ไม่เผ็ดเนาะ
ไม่เผ็ดครับผม
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด คือแนะนำว่าห้ามไปโดนเตาโดนนะเนาะห้าม
ใช่ครับผมตัวทานระวังนิดนึงนะครับอย่าโดนหม้อนะครับผม
ไปโดนห้ามไปโดนหม้อจับแต่ถ้วยแล้วก็
ครับ
เอาเดือดก็คักแล้วเนาะตายแล้ว
หมอ
เฮ้ยเดือดก็คักอย่างเงี้ยเอายังไงอ่ะเนี่ย โอ้ย
อาศัยตัวนั่นเลย เดี๋ยว
ตักแล้วเรียมตักก็เล่มตัก
ไม่มันเรียกมันจะไม่ขึ้นเลยอ่ะ
มีข้าวให้มีข้าวให้โอ้โหเดือดคักๆเลยนะ อ่ะวันนี้
โอ้เดือด
กะหรี่เนาะ
โชยุชาชูครับผม
เอาถ้วยมาตักได้เลยถ้วยมาตักเอ้า
ก็มันเล็กเกินอ่ะตัก
เฮ้ย
โชยุชาชูด้านไหนครับ
เฮ้ย ไม่เป็นเดี๋ยว
เป็นราเมงถ้วยเล็กครับผม
มัน
อ๋อถ้วยเล็กถ้วยเล็กฝั่งนู้น
น่าจะฝั่งนี้นะครับ
ก็ไม่เป็นไร
โอ้ยเอา
แห้ง
อ่ะ โอเคอ่ะ ลุย อ่ะเราก็สั่งมา เป็นชุด
นี่น้ำส้ม
1 2 3อะไรก็จะมี หมูทอดเนาะเดี๋ยว ข้าวผัด
ไปจังจะตัวจัง
ก็น่าจะมาครบหมดแล้ว ข้างนอกก็จะเป็นเดินชมวิว โอเครีวิวร้าน
ตั้ง ไม่ได้เลยตั้งหมา ตาบอดตั้งตาบอดตั้งอะไรกินไม่หมดลาย
ตองฮัตสึ ตองฮัตสึ
แล้วใส่จะได้เหมือนนะครับผม
คัตสึอาซะ โอเคชื่อร้านอ่ะ แนวญี่ปุ่นครับอ่ะ เขาก็จะขอบคุณแบบภาษาญี่ปุ่นหน่อยโอเคอย่าเพิ่งตกใจเสียงก็ดังหน่อย พี่ชายก็ถูกปากไปไม่รู้ สุดเส้น อ่ะสไตล์ขอบคุณเนาะอ่ะคุณย่าวันนี้กินอาหารญี่ปุ่นเป็นไงครับคุณย่า ได้เนาะได้เนาะได้ มาเช็คความเสียหาย เราอยู่ที่ร้าน เอาให้เรานับเซตอ่ะ เซตอ่ะ เราดูรายการปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าดโอเค กังคัตยูโกะ229เซต มี298หมูทอด298เมื่อกี้ชาเขียวเย็น39